โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่ใน Monster Hunter Rise EP ที่ 2 แล้ว หลังจากคลิปแรกเนี่ยเราก็ไปฟาร์มชุดของ Great Izuchi มาแล้ว ก็คือทำเต็มชุดเลย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไปตีLagombi กับ Great Baggi ส่วนสำหรับอาวุธเนี่ยผมยังใช้เป็น Defense Dual Blade ก็คือเหมือนคลิปที่แล้วเลย ก็คือดาบมันยังคงดีแหละ damage แรงดีแล้วก็มีคมเขียว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม quest ล่า Lagombi ก่อนเลย มาแล้ว
Frosty mountain range,
สู้ในพื้นที่ที่มีหิมะด้วย
far from human haunts.
นั้นลากอมบิ อยู่ไหนอยู่ไหน
An abominable beast does whatever it wants.
นี่ไง นอนกระต่ายนอนกระต่าย
Or is it bear?
นี่ เอ๊ะหมีหรือกระต่าย เนี่ย
It is neither.
เอ๊ะจริงๆมันเป็นหมีหรือว่ากระต่ายเราไม่รู้เลยเนี่ย ไม่ เป็นไรหูเหมือนกระต่ายก็เรียกกระต่ายไปก่อนอุ้ยชอบท่านี้มากเลยอะสไลด์กับพื้นอย่างนี้
It will drench the company despair.
แน่ดูน่ารักขึ้นมาเลย แต่ไม่น่าเลี้ยงนะ น่ากลัวนิดหน่อย นั้น Lagombi ปาหิมะใส่ด้วย แล้วก็เดินหนีหูสไลด์ตัวหนีด้วย เอาเรื่องแต่ผมฟาร์มมาแล้วผมเก็บอาวุธมาแล้ว เก็บชุดมาแล้วไหวแน่นอนแน่เอาโหให้น้อยเหมือนเดิมเลย นี่ก่อนไปครับเราต้องกินก่อน stamina จะได้เพิ่มขึ้น เนี่ยแล้วเราลืมกินนั่นแหละเราลืมกินอาหารมาก่อนเข้าอ่ะ stamina ไม่เพิ่มเลยอ่ะแล้วก็เลือดก็ไม่ได้เพิ่มเลยไม่เป็นไรแค่นี้ก็ไหวแหละ ไปล่า Lagombi กันเลย มาเจอแล้วนอนกระต่าย ขอฟันทีนึงโอ้ยไม่เคยโดนเลยมาแปลงร่าง นี่คำรามเดี๋ยวนะ เหมือน <laughs> อสุรเลยเนี่ยถ้าคำรามเมื่อกี้ โอ้โหใช่เลยเหมือนอสุรเลยท่าเดียวกันเป๊ะเลย โยนอะไรโยนหิมะโอ้ยไม่โดนหรอกอุ้ยอันตรายท่านั้นอะโดนทีมีสะเทือน ฟันตูดมาโอ้โหพุ่งโหโดนเบามากเราฟาร์มชุดมาดีเลยโดนเบามากเลยตอนนี้ นอนไปไหนนอนอุ้ยท่าโดดอะ เดี๋ยวโดดไหมโดดไหมโอเคโดดอยู่เฮ้ยฟันตูดมา ฟันเลยอย่างนี้สวยสวยโอ้ยน้อง หนีไปไหนแล้ว โอเคฟันต่อไม่รอแล้วนะ เจ็บไหมเจ็บไหมค่อนข้างเบาอะดาบคู่ หรือ DPS มันน้อยเอ้ย DPS น่าจะสูงแหละ damage เบาๆอะ หรือว่าเราตีไม่โดนจุดอ่อนมัน เนี่ยชอบกิ้งหนีจังเลยเนี่ยฟันขาฟันขาฟันขา ฟันตูดไปเลยคำรามท่าสุดร้อนเลยเนี่ย ไหนไหนมันจะตีหรือเปล่า เลยลบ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  เกือบโดน เวลามันม้วนตัวลงมันจะพุ่งเฮ้ยมันจะพุ่งมันจะพุ่งอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โยนหิมะ ไม่พุ่งก็โยนหิมะระยะไกลทั้งนั้นเลย อุ้ยอะไรเนี่ยหูยสไลด์กลับมาด้วย เอาเรื่อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอฟันต่อเพราะว่า damage โดนเบามากตอนเนี้ยเราชุดเราอึดมากเลย ขอฟันขอฟันหน่อยฟันหน่อยอาจเพราะเป็น story เลย damage เลยเบาอุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะคุ้นๆนะท่ามันคุ้นๆนะอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมท่านั่งมันเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> อสุรอสไหมเนี่ยย้อมแมวหรือเปล่าเนี่ย ที่บอกแล้วย้อมแมวมาเนี่ยอุ้ยโดดโดดโดดไม่โดน ท่ากลิ้งก็เหมือนกันด้วย ท่านั่งเหมือนกันเป๊ะเลยเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวใช่เลยใช่เลยท่านั้นเลยอะท่า ตวัดมือ3ครั้งของอาทูรอสเลยอะใช่เลยโมเดลเดียวกันอะเนี่ยย้อมแมวอย่างนี้ก็สบายครับแปลว่าจุดอ่อนก็ที่ตูดเหมือนกันนี่ไง อ๋อเวลาตีจุดอ่อนมันจะขึ้นในนั่นใช่ไหม เสียงเหลืองอะ สวยจุดอ่อนที่ตูดอย่างนี้ต้องเล่นฟันตูดเลยไปฮะหนีเหรอ เอาหนีไปแล้วโอ้โหหนีไปแล้วอย่างนี้ต้องตาม ขอรับดาบทีหนึ่งแล้วตามไปทีหลัง เฮ้ยลืมทำชุดหมากับแมว ว้ายลืมทำชุดหมากับแมวไม่เป็นไรช่วงนี้ยังไหวอยู่ ไม่ต้องทำก็ได้ขอตามก่อนหนีไปไหนอ่ะ หนีไปในถ้ำเหรอ ตามครับตามเลยอย่างนี้ ระหว่างทางมีอะไรเก็บไหมเฮ้ยมีขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อย ได้ herb มา2อัน ดีมากเลย ตามอยู่ในถ้ำ หนีมาในถ้ำนี่เองขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง นี่ เฮ้ยเรารับดาบไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้อูรับทำไมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงปลาตีปลาแล้วมันจะไปตีปลาแน่เลย <laughs> อะไรคือตีปลาไปตีปลา นี่เดี๋ยว Lagombi มาตีปลามา หันมาได้แล้วอุ้ยไม่ได้หันอย่างนี้ปะโท <laughs> หันผิดที่แล้วตีปลาไปขอฮิวก่อนนี่คำรามท่าอาตุลอสก็ฟันหลัง โอ้ยังโดนอีกเหรอขนาดทุบยังทุบท่าเดียวกันเลยเฮ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไป ฟันตูต่อโอ้ยหันหน้ามาอีกอุ้ยพุ่งโอ้ยพุ่งเร็วเนี่ยรอบเนี้ย ยังไงครับ1 2 3โอเคท่าเดียวกันเป๊ะก็ step เดียวกันเลยฟันสบายแล้วเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดดโดดโดดโอ้โห ท่าโดดนึกว่าพุ่งเมื่อกี้โอ้ยนี่ไงพุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วหน่อยอุ้ยพุ่งพุ่ง ยังไงพุ่งอยู่ไหมพุ่งอยู่ไหมไม่พุ่งแล้วโอเคพุ่ง2รอบ โยนหิมะเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เข้าหลังเฮ้ยโยนหิมะ2ทีเหรอ มันโกรธหรือเปล่าตอนนี้อุ้ยโอ้โห หลบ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  โอ้โหเกลียดท่าเนี้ยเกลียดท่าเนี้ยมากเลยอ่ะไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมันเร็วอ่ะ พุ่งหนึ่งพุ่งสองทีสองทีสองที สองทีโอเคสองที เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง โยนหิมะโอเคโยนหิมะแล้ว เฮ้ยพาแตกเรียบร้อยนี่ หูแหว่งไปเลยหูแหว่งไปเลย ไปไหนอะอุ้ย ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน เนี่ยเกือบไปอุยแต่ท่านี้โดนอะท่านี้โดน ขอแปลงร่างแล้วฟันต่อเฮ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเหนื่อยแล้วก็ฟันเลยอย่างนี้ Starburst Stream ไปแน่เล่นดาบคู่แล้วเบียว Starburst Stream เฉยเลย เฮ้ยล้ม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 ก็ฟันตูดอย่างนี้ฟันตูดเลยแต่คมจะหมดแล้วตอนนี้ยังไงครับคมจะหมดแล้วเฮ้ยแต่น้อง Lagombi ก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกัน ขอไปรีคมก่อนแล้วกันคมเหลืองแล้วอุ้ยใกล้ตายแล้วอะฟันอีกนิดหน่อยไม่ได้หรือไงโอ้โหโดนเลยโลภมาก นี่ถ้าเล่นอย่างนี้หลังๆไม่ได้เนี่ยถึงตายเลยนะ อุ้ยโอ้ไม่ชอบเลยท่าเนี้ยมันเร็วอ่ะ ท่านั้นเร็วจริงๆอ่ะมองไม่ทันเลยอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ไหวแล้วรับดาบก่อน รับดาบแล้ว คำรามไปคำรามไปเลยตอนนี้ขอรับดาบแป๊บนึงเดี๋ยวเราเจอกัน เหนื่อยเหนื่อยแล้ววิ่งใกล้ตายแล้วอย่างนี้ ฟันต่อฟันต่อฟันต่อ ตายตายมองแต่คำรามอยู่อะ action เยอะนะเนี่ยแอนิเมชันเยอะนะแล้วเราเนี่ยสู้อสุรอสไม่ได้เลยอสุรอสโหดกว่า เจ็บไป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  จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยังจะหนีไปได้อีกเหรอไม่ตายอ่ะโอ้โห อย่างนี้ต้องตามซะหน่อย จ้าเอ๋จะหนีไปไหนแอนคำรามด้วยก็โอ๊ยกดผิดนี่โดดสักทีโดดสักทีฟันต่อเนื่องต่อ Starburst Stream ไป นี่โอ้โหท่านี้เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ้าวเรียบร้อยชนะแล้วอซูรอส เคลียร์ไปเกือบ10 นาทีก็จัดการเอ้ยไม่ใช่อซูรอสที่ปะโตโอ้เหมือนกันจนคิดว่าอซูรอสโอ้โห Lagombi โอ้โหนอนนั้นไม่เสียใจยังไม่พูดชื่อผิดเนี่ยนอนโอ้ท่าเหมือนมากๆเลยอะ ขอแล่เนื้อหน่อย ได้อะไรมาบ้างอะ โอ้โหของก็โอเคอยู่ jumbo bone เอ้ยโอเค ทำดาบกระดูกได้อยู่นี่ก่อนกลับก็ขอทำตามธรรมเนียมหน่อย warp กลับบ้าน นี่ warp กลับบ้านไปแล้ว เหมือนเดิมครับเราจะต้องรับคมครับเวลา warp กลับบ้านไม่รู้เป็นอะไร20 วิก่อนออกรับคม เรียบร้อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกาล่า Great Baggi กันดีกว่าว่าจะสบายไหม มาตอนนี้เรารอจบ quest ดีกว่าอีก10 วิ เดี๋ยวต้องทำชุดน้องหมาน้องแมวด้วยดีกว่ามันจะได้ play safe หน่อยตอนเล่น โอ
Running into the darkness.
้ มาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
Fangs snapping at your heels.
แมมมอสแมมมอสแมมมอส หนีตัวอะไรมาโอ้โห
When at last you stop to rest,
ทำไมมันไม่ตบสองตัวนี้เลย ไม่น่าหนีเลยแมมมอส
a quick look around reveals
ตัวตั้งขนาดเนี้ยไอ้ตบสองตัวนี้สบายเลยเนี่ย นี่ครับเกตแบ็ก กิ
you walked straight into a nest
สงสัยมาเป็นตี้อีกแล้วอย่างนี้อุ้ย เดี๋ยว
littered with previous meals.
อุ้ยเรียบร้อยแล้วทรงไม่น่ารอด นี่ไงเกตแบ็กกิ
Don't stop. Don't linger.
เรียบร้อยเต็มหน้า
Don't sleep in this den,
พ่นน้ำลาย ใส่หน้า คุ้นๆนะท่าพ่นน้ำลายอ่ะ <laughs> ทำไมเหมือนเกรดอิซูชิ
for the beast will find you,
เลยเนี่ย พูดเหมือนกันเป๊ะเลย
and you'll never wake again.
ยอมสีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ทุบทุบทุบ แหมแต่น้ำลายตัวนี้โดนแล้วหลับไปนะเคยโดนอยู่ บอกเลยว่าน่าเกลียดน่าเกลียด ตอนโดนแล้วหลับแต่ไม่เป็นไร เราไหวอยู่แล้วชุดเราถึกพอเหมือนเดิมกินยากินอะไรให้เรียบร้อยก่อนไปบวก แต่แล้วล่ะครับเราก็ลืมกินอาหารมาก่อนข้างนอกอีกแล้วเนี่ยบอกว่าจะกินแต่ก็ลืมกิน ไม่ไหวเลย มาอยู่ในถ้ำสักไกลเลยนะสุดขอบแมปเลย อยู่ตรงไหนเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นใบปลายแล้วเห็นใบปลายแล้วนี่นอน ฟาดแม่งเลย โดดไป โดดไปให้ถึงแล้วตวัดดาบอุ้ยถึงอยู่หนึ่งนัดก็พอใจแล้วโหไม่ค่อยโดนเลย นี่ combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่อง Starburst Stream ได้เกรดแดงอย่างรวดเร็วเลยเฮ้ยหลบไม่ทันนะหลบไม่ทันเมื่อกี้ พ่นใช่ไหมพ่นออกมาใช่ไหมน้ำอ่ะหลบเลย อย่าโดนเชียวโดนทีหลับเลยนะตัวเนี้ย แล้วเราก็จะ stun นะเอ้ยแต่แมวในภาคนี้มันค่อนข้างดีอยู่มันมาช่วยเราหมากับแมวไอ้เหมือนภาค Portable สุดจะจัดอะ <laughs> ไม่ช่วยเลยเลยกว่าจะมาโคตรนาน ตีหัวอุ๊ยเดี๋ยวนะเราไม่โดน damage เอ้ยเราโดน damage นะแต่ว่าเราไม่ stun ไม่ชะงักอะ ตอนใช้ออร่าดาบแดง ฟัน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 ไป damage ต่อเนื่องล้มอย่างนี้ต้องซ้ำที่หัวแล้วจุดอ่อนอยู่ที่หัวตัวนี้ เนี่ยโดน damage มากกว่าใครเลยที่หัว รู้สึกว่าจะต้องช่วงปลายหัวด้วยไม่งั้นมันจะโดนลำคอแทน ไม่เป็นไรเราไม่สนเราไม่สนอยู่แล้วฟันต่อไปอุ๊ยอุ๊ย ฟาดสองทีนี่คือโกรธหรือยังทำไมมันฟาดต่อเนื่อง ฟาดต่อเนื่องทำไม หลบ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  ไปขอเวลานอกขอเวลานอก ขอรับคมก่อนขอกลับไปคมเขียวเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวมาต่อใหม่กัดไม่โดนสวยงามอุ๊ยสะบัดก็ไม่โดน อุ๊ย <laughs> ฟันไม่โดนเหมือนกันมาโท ฟัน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  ไม่โดนไปเอาไปเลยเอาไปเลยโดน damage ต่อเนื่องไปไม่ตายยังไม่ตาย น่าจะง่ายเหมือนเกตอิซูชิแหละ น่าจะง่ายพอๆกัน ละมั้ง ละมั้ง โอเกตภาคนี้มันเก็บได้ดีกว่าภาค Portable จริงอะเกตดาบแดง แปลงร่างต่อ ฮะเหนื่อยหรือเปล่าเมื่อกี้ ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย ไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะจบเร็วอย่างนี้เหรอเนี่ยง่ายไปเปล่า Lagombi ยังยากกว่าอีกเกซูชิไม่ใช่เกซูชิโอ้โห Great Baggi ปะโถ แน่เหมือนกัน หลบไม่โดนพ่นน้ำ อุ้ย เดี๋ยวนะตัวนี้โหเลือดลดเยอะนะ ไม่เป็นไรลุยต่อลุยต่อฟันแขนฟันแขน ล้มไหมล้มไหมล้มไหมยังไม่ล้ม เฮ้ยเดี๋ยวกระเพกแบบนั้นน่ะใกล้ตายแล้วมันก็ใกล้ตายแล้วแหละ ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวขอเก็บยาให้เรียบร้อยก่อน
Sweet!
ได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยนี่ชิ้นส่วน มีอะไรไหมอ้าวไม่มีให้เก็บแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี้ก็ตามแล้วกันก่อนตามก็ขอดื่มยาเรียบร้อยแล้วก็รับคม ให้เรียบร้อยดีกว่า เก็บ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 ให้หมดแล้วมีอะไรระหว่างทางเก็บให้หมดโอ้ไม่ทันเมื่อกี้
Weapons getting dull.
รับคม มันหนีไปไหนอ่ะ หนีไปโซน5เดี๋ยวเราต้องตามไปโซน5ดีกว่า มาแล้ว ขอเดาว่าหลับอยู่ส่วนใหญ่มอนที่บาดเจ็บขนาดนี้จะหลับอยู่เวลาเรามาเจอกัน นั่นไงนอนอยู่จริงด้วย <laughs> เนี่ยไม่ได้เอาระเบิดมา อุ้ยลำไปก่อนลำไปก่อนถ้าเอาระเบิดมานะบอกเลย <laughs> ตุ้มแน่ๆตุ้มแน่ๆแปลงร่างก่อนฟันหัวตื่นมาได้แล้วอากาศเย็นแล้วมา สดใสไหมโอ้เรียบร้อยสดใสเลยอย่างนี้จบ quest อย่างรวดเร็ว Great Baggi ขอดูสิจะได้อะไร ชุดมันจะเป็นยังไงก็รอดูด้วยดีกว่าเผื่อจะทำ <laughs> ชุดมันอะ
Perks of the job.
ไหน แล่ไปก่อน Great Baggi ขอดูหน่อยได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยโอเคเล็บมันอะ เล็บหรือฟัน ไม่รู้แหละได้มา เก็บไปเถอะ แน่ได้อะไรมาด้วยอ่ะ นี่น้ำผึ้งเก็บไว้ก่อน Mega Potion ยังไม่ได้ใช้แต่หลังๆได้ใช้แน่นอนนะหลังๆยากจริง ก็ครับเหมือนเดิมครับ warp กลับฐานแล้วก็ไปนั่งรับดาบนะ ชอบจริงๆตอนนั่งรับดาบ นี่ จริงๆอยากทำดาบของ Great Izuchi ด้วยแหละแต่มันไม่มีครับมันไม่มี
Time for some sharpening.
ไม่เป็นไร เราก็เอาดาบนี้ไปแหละดาบนี้ช่วงต้นเกมดีสุดแล้วมั้ง Defense Dual Blade เนี่ย น่าจะดีที่สุดในช่วงต้นเกมละมั้ง มีทั้งคมเขียวแล้วก็มีทั้ง damage ที่แรง โอเคครับสำหรับคลิป Monster Hunter Rise ใน EP ที่ 2 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ